อันดำๆมันอ้อนะนี่ ซอยเฮานมมันก่อนทุกคนเลยเพราะว่ามันสุกละ ทักทายสบายเลยก็สวัสดี FC ทุกท่านที่ตามมารับชมสบายดียามเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ยามเช้าๆมื้อนี้ก็สิพาเดี๋ยวไปหากินหมูนะทุกคนเลยหมูอันอยู่เฮือนสาวสิท่าพุ่นละเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงหมูทุกคนมี FC ผู้หนึงพาเงินมาเพิ่นบ่แล้วก็บ่ซื้อหมูเลี้ยงทีมงานนะทุกคนแล้วก็เชิญค่อยกับบ่วาดไปนำนะ ไปมื้อนี้ก็ขี่รถจักรไปทุกคนเลยถือติบข้าวไปนำยามมีได้กินข้าว
สวัสดี
ไปทุกคนเดี๋ยวติดตามรับชมไปเบิ่งกันเดี๋ยวเนาะว่าหมูที่อันเขาซื้อสิตัวใหญ่ส่ำใดนะ เพิ่นเขาก็อยู่พูนอยู่วงเฮนบูทุกคนเลย ไป ไปก่อนทุกคนเอ้ยเดี๋ยวเจอกันอยู่พูนเลยเนาะคน ขี่รถจักรไปเลย ไป เฮ้ย โว้ย หมูนะ ฮะ มาส่นนะนาปลาซิวนะก่อนเลย ไปผ่านปลาซิวฮะ
หลาย
เฮ้ยไปไปไปคอยโซนอยู่เด้หน้านี่ ไปเพื่อนนะไปเป็นต้นบ่
มาอำลัก
ไปเก็บข้าวแล้วดินี่
โอ้เอาเข้าไปขายไปซื้อเบกิน
ข้าวทหารนั่น
เอาทหาร
ไปแล้ว
เอาเข้าไปขาแล้วชื่อเบพร้อม
เออ
ไปเงินก็มีดินี่นะ
โอ้ยเบาคืออะไร คนในผ่านปลาซิวเพิ่นน่ะมาแต่เก็บเข้าขึ้นนี่แล้วก็เพิ่นน่ะปั้นเป็นต้นน่ะเดี๋ยวส่วนมาเบิ่งเขาปั้นเป็นต้นก่อนทุกคนเลยแม่นว่าปั้นแล้วเหรอ นี่ มันปั้นเป็นต้นทุกคนเลยสาวเพน อือ โหใหญ่อหลีเนาะ เออปั้นจะแล้วล่ะ พอยังมาซอยเพื่อแล้วล่ะ เพื่อได้เป็นต้นขายอยู่กว่ามีเงิน บอก
มีแต่เป็นต้นนี่มีเงิน
<laughs> เขาขายเขาไม่เอาเงินเธอบ่
เขาไม่เอาเงิน
เออ ขายจักรอบแล้วเป็นต้นนะ
สองสามรอบนี่ล่ะ
โอ้สองสามรอบแล้วมีแล้วเงินใช้นะ
มีเมิดเพียนก็ไปโรงหมอ
<laughs> ไปห้องหมอบ่เออ ไปเป็นต้นแล้วก็ไปบ่
เออ
ค่ะถ้าเพิ่นก่อนทุกคนเลย ยิงคักกันเลย เบิ่ง หนังอยู่ล่ะ เนี่ย สิแล้วไงอยู่บ่ <laughs> พักผ่อน เพิ่นตะไปนำทุกคนเลย ทุกคนตอนนี้ก็ไปก่อนหัวหน้าไปซิวเพิ่นแล้วนะว่าเพิ่นยังไม่ทันได้กินข้าวทุกคนแล้วก็ยังปั้นเป็นต้นตาเป็นต้นน้ำเฮาก็บอกว่าก็เลยเดินทางไปก่อนนะทุกคนต้องผ่านทงหน้า ไปจึงฮอดเฮือนสาวสิทธานะ นี่ทุกคนตอนนี้สอนกลับมาฮอดอันเฮือนสาวสิทธาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเลยเพราะว่า มาฮอดแล้วก็ท่าทีมงานอีทุกคนในท่าทีมงานมาหลายๆคนอันยังสิได้พาเดียวอัน เฮ็ดกินนะทุกคนพาเดี๋ยวจี้หมูจี้เพื่อได้ทุกคนเลย ตอนนี้ก็คนก็เยอะมาหลายแน่แล้วทุกคนเลยหัวหน้าปาซี่เพิ่นก็มาละเพิ่นมานำหลัก เคิงกับเขาเกมพร้อมทุกคนเลยมีตู้มีพี่เลยนะ แต่บ่ฮู้ว่าหมูเขาสิเฮ็ดอะไรกินได้ ทางพุกอะ เอามานำหลังบ่ฮอดล่ะ ฮะ
เดี๋ยวคนไวมาป้าผู้มาเลย
<laughs> มีติบ่นะหมูก็ทุกคนเขาดังไพ่อยู่ทางพุ่นกะ อันนี้เฮ็ดเพิ่นนี่นะ
เลือดแปลง
นี่เขาปรุงเครื่องสิเฮ็ดเลือดแป้งทุกคนเลย มีข้าวโคโอ้หลายมาคิดโคเบอร์พัก มาหลายเลยเนี่ยมา นักทุบวันเวงทุกคนบ่ <laughs> มีเมนบ่เจ้าล่ะเจ้าเป็นเพื่อนซะ
จะรับใจจะอยู่เด่นนะ
ฮะเออ ถูก นี่ทางนี้ก็จี้หมูแล้วทุกคนเลยว่าหลายคนก็มาหลายนะ ก็พาเดี๋ยวจี้หมู ทางผู้ชายเพิ่นเป็นหมอโคโคเด้ทุกคน จี้เอามาแล้วก็ขูด จี้แล้วก็เอามาขูดนะทุกคน ขูดนางดำมันเนาะ เลยแต่นางขาวๆจี้แฮมๆ จี้ก็ยังไม่แล้วอยู่ทุกคน จี้ออกมาขูดนะ แต่บ่ฮู้เขาสิเฮ็ดแนวเลยกินได้ทุกคนเลย เพราะว่าเฮาเขาเฮ็ดกิน เฮาบ่โคนะผู้ชายเขาโค ทุกคน มื้อนี้จัดเต็มไปเลยโปทางมะม่อนกะ ซื้อเบมาทุกคนเลย
มาตามปีคนในตามล่าง
นี่ ทางนี้ก็โคยังไม่แล้วอยู่ได้
ล่าง 230,000
พ่อจะมีกินด้วยพ่อ กินแล้วคืนนี้
กินแบบเล็กๆน้อยๆนะทุกคน
มีงานว่าคืนนี้นะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ <laughs> หมูตัวนึง
อันนั้นละ
ป้าผีนอยู่ ยังไม่แล้วเนาะ <laughs> ตั้งโคกึบอยู่ทุกคน
ชอบมาเพลง โอ้โหแกเชออย่างดีเนาะ
โซหุน <laughs>
เชอกามเหรอ บ่ได้แก้แม่ แก้แม่เชอนะ
คนก็เริ่มมาหลายแล้วทุกคนเลย
สวัสดีพี่น้องสวัสดี
จันตันก็มาวะ <laughs> เราก็
รอคือเก้าได้คอยได้
<laughs> พี่เห็นแต่หึงเนาะพี่เห็นเดียวแต่หึง
ลอยมีน้ำยาใช่ไหม
วันนี้มาคร
รอคือเก้า
บคนทุกคนเลยนะทางบนก็ ขูดก่อนทุกคนจีออกมาแล้วก็ขูดนะขูดขี้ดำมันเนาะ ขูด ทางนี้ก็พาเดี๋ยวล้างผักทานะ ป้าผักก็ถือว่าหลายทุกคนเลย
มาและชามล่าง มาเด้อมาเด้อ
ผักก็ถือว่ามีหลายนะครบสุดเลย โอ้ ทางพุนจีหมูยังมีแล้วอยู่ล้างผักไว้ทา นี่ทุกคนเครื่องเฮาสิเฮ็ดกินกะ จะเขาสิเฮ็ดกินแนวเลอดอกนี่ สาวซีสิเฮ็ดกินแนวเลอนี่นะ
อันเร็ว
อันนั้นนะ
อันนี้เฮาจะเฮ็ดอันหมูกระทะพี่น้องเอ้ย
เอ็ดหมูกระทะบ่
อันถ้าภาษาบ้านนอกอาจจะเอิ้นชินดาดถ้าภาษาในเมืองเฮาจะ เอิ้นว่าหมูกระทะ กะส่วนทีมชายกับเขากะเยเอ็นเลิกกะสุดแล้วแต่เขาส่วนทีมหญิงจะกินหมูกระทะทุกคนเลย
โอ้หลายเมนูเนาะแล้วแต่อย่าเฮ็ดกินเลยทุกคนนี่ สิเฮ็ดหมูกระทะกินทุกคนเลย
เยอะกะฮะ เยอะกะย่า
ว่าอย่าเฮ็ดเลิกๆกินสิแล้วนะหมูตัวนึงแล้วเนาะ <laughs>
เอาอยู่
นี่จี้แล้วก็เอามาล้างน้ำทุกคนนะล้างให้มันสะมัดแล้วก็ขูดดำๆมันออกเลยนะ ขูดขี้ดำมันออก นี่ แล้ว ถือว่ามัดเมเลยทุกคน บักใหญ่ๆเลย ล้างแล้วก็มาขูดทุกคนนะป้าขูดออกแล้วก็ พอล้างให้มันคุยนะขูดออกแล้วขาวละเหี้ยมๆไปเลยนี่
โอ้ว่าโอ้คือแล้วเนาะ
ป้าตัว
คือบ่ คือแล้วคือแล้ว
นี่ขูดออกเลยป้าตัวนี่
โอ้สีหนังมันคักเลยเนาะคุยคักเลย
เย็นละบอยนะ ทางนี้เย็นละได้ทุกคนเอ้ย
ก็เมาละ
จับกวดละ
ไม่ว่าแล้ว
<laughs>
ล้างกันดิ
อ๋อซื้อเบคนละล่างนะทุกคน
งั้น ปะอยู่เต็มเพื่อนแม่เนาะ
นี่
ไม่เฮ้ยจะดอก
จีแล้วแล้วทุกคนมาปาดแข้งปาดขาปาดเอาซีนมันก็มาซอยบัดนี้
โอ้มีเตียวมาไปซอยนะ
แล้วก็ หลายผู้หลายคนอยู่เบ้าละมอดแล้วก็
<laughs>
เบ้าละมอดน้ำ
เพื่อเอาไก่เนาะ ยาน
เข่งมักใหญ่นึงทุกคนเลย เอามาซอยเชื่อโดยเฉพาะเลยนะทุกคน นี่ วันนี้ก็ผ้าเดียวนั้นแล้วก็ผ้าเดียว ซอยเอาซีนมา นี่ ผ้าเดียวซอย
การหาพอแล่หาเพิงให้หมู่แน่
เอาซีนมานะ เข่งก็ใหญ่อะไรเนาะใหม่ๆอยู่เลย
ขั้นตอน เด้เขาบอกเกตมาเด้
ป้าหลายอยู่ทุกคนเลย เด้
ใส่ละ
ผู้มาก็มาทุกคนเลยนี่ขับบังเกตกับเบ้าทองมาลำหลัก นี่ คนก็เริ่มมาหลายเลยทุกคน นี่ทางนี้ก็ปิ้งนมทุกคนห้าวนมมันอันนี้ ป๊าด แต่มันยังไม่ทันได้สุกทุกคนเลยเอาหาก็ไปปาดมาขางกินนี่นะ ปิ้งเสื้อเลิศ ขางเสื้อเลิศซอยเสื้อเลิศนะทุกคน คนก็เริ่มมาหลายแล้วได้ ปลาเดี๋ยวโคทางซอยทางพี่เหลืออยู่
แดงเนี่ยพ่อจะได้
ซอยห้านมมันก่อนทุกคนเลยเพราะว่ามันสุกละ
นะยุบไปแน่พ่องชื่อนี้เนอะ
เดี๋ยวไปหาถ้วยนะ ทางตับ อย่ามากินแล้วแม่เชื่อ
โอ้ตับมันเนาะ ตับบ่นะ
ฮะนี่ตัวนี้ช่วยเอา
แบ่งเบอร์เตงเด้อจอยแล้วก็ส่วนมือแล้วก็แบ่งเบอร์เตง
ไหน
ปีงล่ะปีงไหม
ทางพักกะตานึงเลยทุกคนเลย สับว่าเค้กนึงเลยนะพักกันอันนี้ พักเขากินกับชิ้นดาดนะทุกคน ชิ้นดาดบ่จะเอิ้นเลยเนาะป้าทางสาวโป่งเพิ่นกับพี่ เลิศแปลงอ่ะกินให้เบิ่งแน่ นี่ป้าตัวเนาะ แต่สาวโซนสิบ่กล้ากินเนาะทุกคนเลย กินไปน้ำซอยไปน้ำทุกคนเลยมีปิ้งก็เอามาซอยกินเลย เบกะ จะโซนเมาได้เลย
ตำแก้ว
<laughs> เมาผู้เดียวซองเลย
ตำช่องจอกอันนี้นะห้องบ่ปั่น อันนี้นะห้องชุดรอเสาสีท่า
โอ้
อันนี้มีเม้นมีเม้นแพงคอย
สองแก้วเลย
ตัวนี้เขาไม้ตัวนี้นะ
ราคาคอยตาย
<laughs>
เขาไม้ที่โต๊ะก็มีกินตัวนี้นะ
เอาจะฆ่าแล้ว
เออคอยตายก็คัก
เออ นี่ทุกคนส่วนทางนี้ก็ซอยซีนเอ็ดอัน เอ็ดชีนพี่เลยวะเขาเอิ้นนะสะพอน
หมูกระทะ
เอ็ดหมูกระทะ หมูกระทะ
บ้านเฮานะเอิ้นสิดาด
สินดาด
สินดาสินจุ่ม
ดาดสินจุ่ม
แต่มันเอาหน้าตาเลยบิจัก
<laughs>
หน้าตากับเป็นจีนก็พัก
เอิ้นมีคือเดียวทุกคนเลยนี่
สินจุ่มมันเนาะกับอยู่ในเมืองจึงเป็นนเลอแล้ว
อยู่บ้านนอกกับอยู่ในเมืองเนาะสงสัยคือสิไปคนละแนวอยู่
เมืองสิสภาพพักของจักหรือพักเต็มตา
ช่วยเอาแต่ซีนนะ
มีแต่พักกันมาโดยจัก มีแต่พักกระโมย
นี่
พี่ไม่ได้อู่
ซอยเดียวนะทุกคนมันยังแล้วไวๆ หมูกระทะอยู่บ้านนอกกับอยู่ในเมืองมันคือเดียวบ่เด้เนาะ นี่
คือเดียวหั่นละ มันไปหมด
มีดกับบี มีดบ่เฮาเนาะ มีดกับบีเฮาทุกคนเลย นี่ทุกคนตอนนี้ก็ซอยได้หลายแล้วทุกคนเลยจะได้เฮาสิได้เฮ็ดกินแล้วนี่เพราะว่าแต่ละคนก็ทุกคนเอ้ย ซอยไปนํกินไปนํมีแต่ผู้อิ่มหมดแล้วทุกคนเลยนะนี่ปิ้งแล้วก็มาซอยกินนะนั่นนี่ มีทั้งเลือดแป้งเพิ่นนำส่วนนั้นเอาไว้เฮ็ดกินหมูกระทะนะทุกคนเลยเหลือแต่หมูกระทะ เพิ่นก็ข้างงานไปนำแน่แล้วเด้อทุกคนเลย มีซอยไปนำกินไปนำแน่นะนี่
คือจะใบมาแล้ว
มาทุกคนเลย กินหมูก็มันปิ้งหมูจำแจ่ว ไม่กินแล้วทุกคนเลย เอากัน ครับทุกคน เราว่าก็กินอยู่ ทางพ้นก็เปิดเพลงอะไรทุกคนเอ้ย
ลงมือแล้วบ่
ซอยไปเลยแล้วแล้วก็มา เฮ็ดหมูกระทะก็มานี่มาเกมเคิงเกมของเฮ็ดก่อน
เอาอันนี้ได้เฮ็ดไปเลยนี่นะ
นี่นะทอดกับตำหุ่งแบบทอดอันน้ำมันมันนั่นเอง พี่หมูกระทะ
ผักกะกระตาหนึ่งเรียบร้อยเลยผักกะ ปรุงชิ้นดาดก่อนทุกคนเลย
หลายมันจึงโน่หลาย
ปรุงเครื่องมันนะ
แซ่บเด้อหลาย เสื้อลายนั่นมดเสื้อลายได้
เสื้อลายแห้งแซ่บบ่
แซ่บเด้อ
อันนี้ทุกคนเสื้อนี้อี
สาวนะพอดเป็นแม่โคได้นี่ได้
ไมโครว่า
โก้แล้วนี่นะ
โอ้
แม่โคโหพระแม่โคตาเล่แล้ว
แม่โคโหไข่ได้แม่โคได้
แล้ว
เล็กไม่ได้เห็นหมดเลย
ได้ตาเล่เลย
ไม่โคกระชึบแล้ว
แม่โคลงตีนละจะกินอันนี้ได้จะกินข้างนอกก็มะขามเลย
เพราะผู้งามก็มู่เขาสิเชอก็ว่าขึ้นก็ไม้เก่งตามเบิ่ง
เออเขาได้ไม่งามแล้วใช่
บ่ได้พุ่นได้ก็เจอพุ่นได้
ได้
ก็ไปเจอเมฆก็ได้
เดี๋ยวว่า ไม่ค่อยปรุงเครื่องนี่งาม
บ่งนี่บ่อ่อนก็ได้
ปรุงชิ้นด้านบ่วันนี้นะ
กินได้ได้
เอาว่าไม้ขลดนะ
เป็นจะดีมาปรุงนะ
เป็นนั่นแหละ พี่เลิฟเซอร์ไปหมด
เขาไม่ก็เชื่ออี
เซอร์ไปแดกก็เซอร์
นี่เคยกินชิ้นดาบเจอเขาไม่พี่น้อง
ซีดครบปะเนี่ย ซีดครบเลย นี่ตอนนี้ก็ปรุงเครื่องแล้วแล้วทุกคนเลย
ได้บ่
ยังแต่ปรุง
บ่ก็ตักตัวใหญ่คือได้
ยังแต่ถ้าปลั๊กไฟ
อย่าเล่นนะ
ตอนนี้ก็
ไข่
แล้วนะทุกคน
ดีเด้อ
มือจงไม่ทำไปเนาะ เดี๋ยวมักไว้นี่เนาะละทาน
เอาก็สิมักไว้นะทุกคน หอนแล้วทุกคนเลย เอาซีลงไปเลย
แต่ไม่ว่าเขาช่อยเองมันก็เลยต้นมีงามมันนะ
ตอนเยอะ
เขาเพิ่นช่อยเขาเพิ่นช่อยเฮ้ยจะหงงานบ่
แม่นคนโรงงานช่อยนะงามเฮาช่อยนะมีงามตามเฮากิน
นี่งามกา
มีแต่อันนั้นทั้งหมดเนาะ
งามแล้วค่อยซื้อค่อยเบาซื้อ
งามก็ยากแต่มันแซ่บ
แต่พ่อเนี่ยเป็นผู้
เดี๋ยวมันหมดนี่ทุกคน
อ๋อเต็มแล้วนะ
หอมแล้วเลยโคตรไปเลยไปเลย ไข่มีแห้งไว้
มันจะในฮ้อนแห้ง
หอมละ
กินนะ
บอยล่ะมีกินล่ะเมา
แงะกินเดียวแงะเอาได้แงะ
นี่มาเบิ่งซินได้
นี่ทุกคนตอนนี้เขาก็เฮ็ดอันซีนดาดแล้วทุกคนดาดสีเลยทุกคน ถือว่าแต่ละคนก็เยอะอันหน้าแดงหน้าดำเนี่ยทุกคนเลยเพราะว่าเมาทุกคนกินหลายโพดนะ บัดนี้เฮาก็ท่ากินเนาะซีนดาดนี่แหละทุกคนเลย หมูเขาเอิ้นว่าหมูกระทะนั่นทุกคนแต่ซอนก็มีเคยกินเนาะทุกคนเลยเขาหาก็เฮ็ดสู่กินนะอันนี้สิกินลิ้นเนี่ยทุกคนเพราะว่ากินปิ้งกินพิเลออิ่มไปนำแน่ทุกคนเลยแต่ละคนกัน พาเดี๋ยวซิมเพื่อถ้วยถ้วยเพื่อถ้วยมันแล้วทุกคนในเด็กน้อยกัน
เอาโลเด้อ
อ้อมเพื่ออ้อมเพื่ออ้อมมันอยู่
ตอนเลิกซุกแล้วซิมโลเด้อ
ซิมไปนำกินไปนำ
ไม่ถูกนะ ไม่ถูกเออเนี่ยนะ ไม่ถูกปลาพอนเนี่ยล่ะ
พรจะซิมบ่สะพร
ไม่โกรธจะง่ายเลยไม่โกรธเลย
สะพรไปจะซิมเลยทุกคนเลย
หลายตอนแล้วซิมไหม
ซิมซิม
เพิ่มไม่
เอาเส้นลงก่อนมานี่ทุกคนเลย
เฮ้ยเด็กก็เยอะเลยเอ้ย
ลาชุดังปักไฟได้ลูก
หาในโคกไปไหม
นี่ป้าแต่ละคน
ง่ายเลยสิดื้อแต่ใน
เฮ้ยมันต้องก็ไม่ละ
เอาลง
คือว่านอนอยู่มันโอ้ยแล้วเพิ่มมันก็ต้องเลย
เฮ้ยมันก็ต้องเอามากิน
รีบก่อนทุกคนเลย
นี่จะถ้วยห้าวได้ทุกคนเลยนี่ สิได้ไปซิมก่อน เอาอีก
กินลาย
นี่พอแล้วเดี๋ยวเอาไปซิมก่อนทุกคนเลย สิกินก่อนทุกคนเลยมานี่พอตอนกินละ
มีผู้เสิร์ฟเบอร์ตั้งห้า
มีผู้เสิร์ฟอีกทุกคนเลย
อันนี้นะเอาไปลงพุ่นละก็เชื่อไม่
ซีนกระซุกนะมีท่านซีนกะ กินพักไปก่อนกับเส้น มีอยู่บ่ซีนนะบ่เอาซีนก็
ต้องได้
บ้า ซีนกะ นี่กินก่อนทุกคนเลยนี่
ใจดีพ่อเบ้
ว่ามันซุกนะมี
แซ่บ
กินก่อนทุกคนเลยเพราะว่าซีนกระซุกนะมีท่าน
เค็มนี่เจ้าผู้บ่าวพะนา
ไปน้ำซุกไปน้ำ
เฮ็ดแบบนี้เจอบีบเธอ
กินกินถูไป
เออ
ลิ้นไปเรื่อยคน
กินอันนี้ล่ะ
กินปิ้ง
พ่อ ได้แล้วมีเปิดตู้เปิดเทปอะไรนี้เนาะ
ขอเปิดตู้ได้ไหม
เอาจังหวะนี้นะ ซ้ำได้คืนนี่
หัวหน้าเฮ็ดเพื่อนั้นนะ เอาเลยเอาเลยคำเยอะๆเอาเลย
บอลมปะบ่ดีนะ
ลมป้าบอเลย
ตากระเบิดยัดเฮา
ย่าหัวหน้าย่ามันสิมด
ตากระเบิดตามเฮา
แต่ละคนก็กิน หลายคนเลยทุกคนค่าเดียว ตาลายมาแล้วแต่ละคนนะเมาแล้ว
อาปะนั่นนะ
กินไปนำดาดไปนำเพราะว่ามันยังหลายอยู่ทุกคนเลยนี่ ยังหลายอยู่ทุกคนเลยนี่
ไม่ตาลายบ่เบิ่งคนนะ
แต่ละคนก็อิ่มมาแล้วนะพาเดี๋ยวกินลิ้น
พี่เลยแล้วทางนี่นะอัดแทนเด้อ พ่อจะทอนไม่เอาจะเตอร์โคตรกระโพกมักโม่มักแตง
กินเลยกินเลย
พอแล้ว
ทุกคนเอามาอีลาฟูสองล่างกินนี่สามบไดีเป็นห้าล่างเลยทุกคนเลยผม มาใหม่อีละได้ นี่
ເບິ່ງແນ່
ເອົາມາອີກລະ ພໍດີເປັນຫ້າລັງທຸກຄົນເອີຍ ເອົາມາຕັ້ງບິດນະ ເມື່ອວານ ເມື່ອວານລັງໜຶ່ງ ບ່າວລະມອນສອງລັງເອົາມາ ອັນນີ້ເອົາມາເພີ່ມອີກ.
ເພິ່ນມັກຫຼາຍແທ້ໆນີ້ນະ ເພິ່ນເບເພິ່ນໄປເຍີະຫຼາຍ.
ສະໃຈກູເດ້ ອັນນີ້ນະບີເຢັນ
ນີ້ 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 ນີ້
ອັນນີ້ນະບີ
ເໝິດ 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 ເໝິດ.
ກິນໄປນຳທຸກຄົນເອີຍ ທາງນັ້ນກະ <laughs> ທາງນັ້ນກະບໍ່ ທາງນັ້ນທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ແຕ່ລະຄົນກໍກິນເຂົ້າເພິ່ນລະອີ່ມນະທຸກຄົນເອີຍ. ພາດຽວກິນເບກິນພີລະເມົາກໍຈະປະມານນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍນະນີ້. ຕອນນີ້ກໍເປັນປະມານ 3-4 ບ່າຍໂມງ ຍັງມີພາດຽວເມີຢູ່ທຸກຄົນນີ້ ຍັງພາດຽວກິນກຶບຢູ່ເດ້. ປູ້ ເອົ້າ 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 ໂອ້ ມາ ມາທຸກຄົນ ຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ສົ່ງທ້າຍປີເກົ່າເດີທຸກຄົນ. ມາ ມາ ມ່ວນນຳດຽວເດີນີ້. ນີ້ທຸກຄົນ ຫຼັງຈາກທີ່ກິນເຫຼົ້າກິນເບ ກິນເຂົ້າກິນເພີກໍອີ່ມເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ກໍຊິໄດ້ເມືອ ກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈອັນສາວສີທາເພິ່ນ ແລ້ວກໍ FC ເພິ່ນຫຼາຍໆ ທີ່ອັນລ້ຽງມື້ນີ້ນະ.
ແມ່ນ ຂໍຂອບມົກຂອບໃຈຜູ້ທີ່ມາຮ່ວມງານພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບມົກຂອບໃຈເຊັ່ນກັນນັ້ນລະ.
ຂໍຂອບມົກຂອບໃຈເດີ FC ທີ່ຝາກເງິນພີເລີມາຊ່ອຍ ຫຼືວ່າມາຊື້ຫັ້ນຊື້ນີ້ກິນ ກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງນະທຸກຄົນ. ໄປ ບັດນີ້ແຕ່ຂ້ອຍກໍບໍ່ວ່າກໍຊິໄດ້ເມືອລະຄ່ຳແລ້ວທຸກຄົນ. ໄປ ເມືອກ່ອນບັດນີ້ ໄປ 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 ເມືອກ່ອນທຸກຄົນເອີຍ ຄ່ຳແຮງແລ້ວ. ນີ້ທຸກຄົນ ຖືວ່າຄລິບນີ້ເອົາປະມານນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ດຽວຄລິບໜ້າ ວິດີໂອໜ້າ ພົບພໍ້ກັນສອນໃໝ່. ຖືວ່າໂຊກດີປີໃໝ່ທຸກຄົນ. ປີໃໝ່ປີນີ້ສອນກໍຂໍຂອບມົກຂອບໃຈ FC ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບສອນນະທຸກຄົນ. ແລ້ວກໍຂໍປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ. ແລ້ວກໍປີໃໝ່ປີນີ້ຂໍໃຫ້ໂຊກດີເໝິດທຸກຄົນທຸກຄົນນະທຸກຄົນ. ເມືອກ່ອນ ບາຍບາຍທຸກຄົນ.